เปิดรับสมัครพนักงานแพ็คของนะครับ คุณต๋องฝากมานะครับ ผมก็ สำหรับ FC หรือว่าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะทำงานนะครับโกดังอยู่ที่ มีนบุรีนะครับ ผมก็ให้ติดต่อคุณต๋องนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะครับ ผม รับสมัครจำนวนไม่อั้นนะครับ คือมีแพ็คของนะครับ ผม ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับเจ๊น้ำกะเพราถาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่นี่จะเขย่าหลังคาพี่เขาได้ขนาดไหนนะครับ ติดตามเรามาสั่งเรามา3 วันนะครับ กว่าเราจะเข้ามา เพราะช่วงนี้ วิ่งกันอุตลุดนะครับ ดูรถก็รู้นะครับ วิ่งกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าร้านพี่เขาเสียงจะเขย่าหลังคาแค่ไหน ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอสามงามนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ร้าน เจ๊น้ำกะเพราถาดนะครับ ผม วันนี้ก็เสียงที่ดังออกมานะครับ จะเป็นชุด2x2นะครับ สั่งไม่เกิน3 วันนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเรานะครับ เราจะมีรถวิ่งอยู่2 คันนะครับ ผมโอเคครับผมยังไงก็ใกล้ๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปร 15,500 นะครับ ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ผม โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าชุด 15,500 ได้อะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ พร้อมส่งนะครับ ลูกค้าผมให้อีก50 ชุดนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับ ช่วงนี้มันเงียบๆนะครับ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาเอาไปขายต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้จะได้ 15 นะครับ BV นะครับ สวยๆเลยนะครับ งานนะครับ ไม้หนา 20 มิลนะครับ ลูกค้าได้ power 1 ตัวนะครับ ได้ปี 1 ตัวแล้วก็ตู้กลางนะครับ พร้อมเสาตั้ง ผมแถมสายให้หมดนะครับ ลูกค้าด้านหลังจะเป็นสเปคคอนนะครับ โอเค
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอน
ของเราก็จะมีตัวปรับเบสอยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับความนุ่มความถี่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะนุ่มนะครับ ดูนะครับนี่เป็นกระเบื้องนะครับ ขยับนะครับ ถ้าสังกะสีมีท่านชงท่านชี้นี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เสียงนะครับ โอเค เราปรับได้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เสียงกลางเราปรับด้านหน้าเลยนะครับ
อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญ
บลูทูธได้ USB ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมลูกค้านะครับยังไงโทรเข้ามานะครับ 0931178684 เดี๋ยวถามเฮียเจ้าของร้านกันนะครับ เสียงถูกใจนะครับเฮียโอเคขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ที่พิจิตรนะครับ พนมมอเตอร์โอเคนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้ๆพิจิตรสามงามก็เข้ามาฟังเสียงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ FC ต๋องไข่สะเทือนนะครับกับพี่พจน์ยโสนะครับ วันนี้นะครับเราลุยมากับขี้โคลนขี้ฝนเลยนะครับ มาจากวันนี้มาจากขอนแก่นนะครับ ผมได้ ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้ 15,500 บาทนะครับ ผมเสียงที่ออกมานะครับ
เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นรุตตโม มหาลาภ สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาสาธุสาสาธุ
ของเราไม่มีเก็บเงินก่อนนะครับ มีเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องโอนไม่ต้องมัดจำนะครับ ท่านใดขอมัดจำหรือโอนก่อนไม่ใช่ช่องผมนะครับต๋องไข่สะเทือนนะครับ ฟังเสียงก่อนหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับ ดูนะครับของเราจะเป็นเพจเหล็กนะครับ ด้านหลังเป็นสเปคคอน หูจับด้านบนจะเป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ด้านข้างลูกค้าดูนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นหูจับเหล็กนะครับ ผมเพจเหล็กจะอยู่ยี่ห้อจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเอาไว้เผื่อลูกค้าเอาไปขายต่อนะครับ ติดแบรนด์ตัวเองได้เลยนะครับผมยังไงสนใจโทรเข้ามาครับ 0931178684 นะครับผม เสียงที่ออกมาถูกใจนะครับผมโอเคขอบคุณครับ อันนี้คือแบบซื้อทันควันเลยนะครับ เข้าไป <laughs> เอารถไปซ่อมนะครับ เจอที่ร้านเอาเลยนะครับผมโอ้นี่ครับมือพ่อกับแม่โอเคนะครับ ยังไงพิจิตรสามงามนะครับ อีกหนึ่งชุดขอบคุณครับ